วันนี้เราจะไปดูบอลกันค่ะ วันนี้นะคะก็ถึงคิวของ True Bangkok United นะคะ วันนี้เราก็จะไปที่สนามธรรมศาสตร์ สเตเดี้ยมค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นเกมระหว่าง True Bangkok เจอกับ Ratchaburi mitr phol ค่ะ ไปกันเลย
นะครับก็
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสนามแล้วนะคะสนามธรรมศาสตร์สเตเดี้ยมนะคะ
ค่าบริการท่านละ 150 บาทครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ต้องฝากในเรื่องของ
ของ True Bangkok United เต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 
สื่อ
ซึ่ง
ก็สามารถแวะเวียน
เกี่ยวกับ True Bangkok United นะคะ
เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ พร้อมด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ต้องลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะคะ
บัตร ตั๋วปี
แต่ว่า
สำหรับท่านใดที่
หลังจากนั้นผ่านมานะคะ มีกลุ่ม True ค่ะเขาก็เข้ามา
ซื้อบัตรเข้าชมเกมด้านหน้าสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง
ลงทุนนะคะแล้วก็อัดฉีดเม็ดเงินจำนวนมหาศาลอยู่นะคะ ก็
ซื้อที่ตู้จำหน่าย
ตั้งเป้าหมายที่จะยกระดับทีมนะคะให้เป็นทีมที่
นะครับหรือซื้อผ่านช่องทาง All Ticket หรือเซเว่นอีเลฟเว่นมานะครับ
เป็น ทีมสามารถไปแข่งในระดับเอเชีย แล้วก็อยู่ในอันดับท็อปของไทยพรีเมียร์ลีกด้วยนะคะ
อย่าลืมเขียนนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ตรงทางขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะนำไป
ซึ่งเขาก็ทำได้สำเร็จนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีเฮดโค้ชนะคะอย่างมาโน่โพกิ้งนะคะที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยนะคะ
จับรางวัลแจกรางวัลเป็นเสื้อแข่งสีแดงเกรดแฟนบอลให้กับทุกท่าน 1รางวัลนะครับสำหรับท่านที่ซื้อ
ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยเขาก็สามารถทำทีมนะคะยกระดับมาเกาะกลุ่มหัวตารางได้อยู่เสมอๆนะคะ
บัตรเข้าชมเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเซเว่นอีเลฟเว่นหรือ All Ticket นะครับ จับแจก 1รางวัลนะครับเป็นเสื้อสีแดงเกรดแฟนบอล
แต่ว่าหลังจากที่มาโน่โพกิ้งออกไปแล้วเนี่ยก็ตอนนี้นะคะเป็นคุณทศตะวันนะคะที่คุมทีมอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็
และในส่วนของ ท่านที่เป็นสมาชิกตั๋วปีนะครับก็จะมีอีก 1 รางวัลนะครับสำหรับ
สามารถทำ
การแจกเป็นเสื้อสีขาวเกรดแฟนบอลเช่นเดียวกันนะครับ
อันดับได้ค่อนข้างดีนะคะโดยปีนี้ก็อยู่อันดับที่ 2 ของตารางอยู่นะคะตามหลังบุรีรัมย์ค่ะ
ในช่วงเวลาพักครึ่งเวลาการแข่งขันจะ มีการจับรางวัลแจกให้กับแฟนบอลทุกท่านที่มาร่วมชมเกมการแข่งขันในวันนี้ด้วยนะครับ
ก็วันนี้นะคะคาดว่าก็น่าจะเป็นเกมที่ดีนะคะของ
ฝากเน้นย้ำไปด้วยนะครับว่าอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะครับ
True Bangkok United นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลา
ฝากไว้ที่เจ้าหน้าที่นะครับก่อนบริเวณทางเข้านะครับ
เกือบจะ5 โมงแล้วนะคะแต่ว่า
แล้วก็เดี๋ยวไป
ช่างวังเวงเหลือเกิ
ลุ้นผลการจับรางวัลกันในช่วงเวลาพักครึ่งเวลา
นบรรยากาศค่อนข้างแตกต่างจากสนามอื่นๆที่แนนไปมาเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะคะ
เอาละครับช่วงนี้ก็ต้องฝาก
อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ
ช่องทางการติดต่อสื่อสารกับทางสโมสรไว้ด้วยนะครับ
ธรรมศาสตร์มันอาจจะ ค่อนข้างแบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบว่าเปิดกว้างไม่มีที่นั่งหรือเปล่าคนอาจจะไปหลบกันอยู่ที่อื่น
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เข้าไป ชม
อะไรอย่างงี้
นะครับเบื้องหลังนะครับ
แต่ว่า
แล้วก็บรรยากาศก่อนเกมบรรยากาศระหว่างเกมการแข่งขันแล้วก็
เดี๋ยวแนนจะต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะคะเราก็จะไปซื้อตั๋วแล้วก็ ไปซื้อเสื้อเหมือนเดิมตามคอนเซปต์นะคะว่าเราไปเชียร์ทีมไหนเอ้ยเราไปเยือนทีมไหนเนี่ยเราก็จะต้องไปเชียร์ทีมนั้นนะคะ
วันที่ มีการฝึกซ้อมนะครับวันเดินทางแล้วก็เบื้องหลังภาพบรรยากาศต่างๆที่ทางแอดมินเพจของทาง
โอเค ไปกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปซื้อตั๋วนะคะ ข้างหน้าสนามเขาก็มีขาย ทั้งตั๋วของทีมเยือน แล้วก็ทีมเหย้านะคะ home team จะอยู่ฝั่งนี้ แต่เกมนี้นะคะสามารถซื้อตั๋วเรื่องล่วงหน้านะคะ ได้ที่ All Ticket ที่ 7-Eleven นะคะ แต่ว่า แนนยังไม่ได้ซื้อมาก่อนเนาะก็อยากจะมาลองซื้อที่หน้าสนามดูค่ะ เอา2ใบค่ะ เดี๋ยว ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ตั๋วเขาก็คือปริ้นกระดาษออกมาให้อย่างนี้เลย ก็ที่นั่งของเรานะคะจะอยู่ฝั่ง East นะคะ ซึ่งเป็นฝั่ง True Stand เป็นฝั่งของทีมเหย้านะคะสำหรับทีมเยือนเนี่ยเขาจะต้องนั่งตรง CP All Stand นะคะ ซึ่ง เขาก็จะมีอีก ตู้หนึ่งนะคะที่ขายไม่ได้ระบุที่นั่งนะคะ จะนั่งตรงไหนก็เข้าไปนั่งได้เลยนะคะ เฉพาะ stand นี้นั่นเองเขาบอกว่ารถ mobile คันนี้นะคะถือเป็นคันแรกและคันเดียวในไทยพรีเมียร์ลีกนะคะที่มีการนำมาใช้นะคะแล้วก็มาจอดเอาไว้ที่หน้าสนามนะคะซึ่งข้างในเนี่ยเขาจะมีการขายพวก merchandise ของ
หนึ่งทีมนะครับที่ สนามสามเอาสเตเดียมครับในวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ ไปเยือนพีทีประจวบ FC นะครับการแข่งขันในช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับ และจะกลับมาลงเล่นที่สนามแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์
สโมสรนะคะ พวกเสื้อชุดแข่งนะคะ
นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมามาสด้า
แล้วก็ มีของที่ระลึกต่างๆนะคะ ที่เป็น souvenir เนี่ยขายอยู่ข้างๆด้วยค่ะก็
FC นะครับ ในวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์
เดี๋ยวเราตามสไตล์นะคะ เราจะต้องไปซื้อเสื้อของทีมนี้กันค่ะ
และโปรแกรมใน ช่วง กุมภาพันธ์
นี่นะคะเสื้อ ทีมเหย้านะคะของ Bangkok United ราคาก็โอ้อันนี้นะคะเป็น เกรด player เนาะมันก็จะแพงกว่านิดนึง แล้วก็แบบ เขา care for environment ด้วยก็คือแบบดีต่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะ เนื้อผ้าคือแบบสวย อันนี้
ข้างล่างก็ด้วย เหมือนกันค่ะ แต่ข้างล่างจะมีของปีเก่าด้วยแต่ปีเก่าโป่งไซส์เล็ก
อันนี้น่าจะเป็นเกรดแฟนบอลเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เกรดแฟนบอลคือนี้ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะแฟนบอล
เราได้ตัวสุดท้าย ของไซส์ XS พอซื้อแล้วนะคะ เราต้องเดินไปจ่ายตังค์ที่บูธข้างๆตรงนี้นะคะ เว้ย ตอนนี้นะคะเราเหลือเวลาอีกประมาณ 40 นาที แล้วก็ เลยคิดว่าเราจะต้องไปรองท้องก่อนนะคะ ตอนนี้คนเริ่มมาแล้วนะคะ
มาสัมภาษณ์กันนะฮะ เกมวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะสูสีกันนะครับด้วยฟอร์มของแบงคอกเราในบ้านค่อนข้างที่จะดีส่วนราชบุรีนั้นนอกบ้านค่อนข้างที่จะชนะนัดเดียวเนาะจาก 5 นัดที่ผ่านมาคิดว่าวันนี้แบงคอกเราน่าจะ2-0 หรือ 2-1 ประมาณนี้ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
เรากำลังเดินเข้าสนามกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าที่นั่งของเราคือฝั่ง East เนาะที่มีหลังคานะ แล้วก็ อยู่ค่อนข้างสูงนิดนึง เพราะว่าเราเข้ามาสนามช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าสนามที่นี้ก็คือถือว่าใหญ่มาก แล้วก็พวกแบบไฟ ที่นั่งสนามหญ้านะคะ ถือว่าได้มาตรฐานสูงมาก เพราะว่าสนามนี้เนี่ยค่ะเขาสร้างมาสำหรับเอเชียนเกมโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็ถือว่าได้มาตรฐานสูงดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าความน่าเสียดายก็คือเนื่องด้วยจากมันเป็นแบบสนามกีฬากลางเนาะ <laughs> เรียกว่าสนามกีฬากลางได้ไหมเป็นสนามกีฬาที่แบบเอาไว้ใช้แข่งอย่างอื่นด้วยนะมันก็จะมีแบบลู่วิ่งขั้นเนาะแฟนบอลก็จะแบบไม่ได้อยู่ติดกับสนามขอบสนามเหมือนแบบสนามอื่นๆนะคะ ก็ตอนนี้สักพักเกมก็กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปชมเกมกันเลย
ก่อนเกมวันนี้นะครับคิดว่าจากผลงานของ True Bangkok United ที่ในบ้านเนี่ยเล่นดีมากนะฮะแล้วก็ผลงานของ Ratchaburi mitr phol ที่ 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะฮะ คิดว่าลูกเกมแบงคอกน่าจะบดยับเลยครับบดแบบ ราชบุรีนี่แบบไม่ได้โงหัวเลยฮะครึ่งแรก
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าจะจัดไป 2-0 ครึ่งหลังนี่น่าจะยิงอีกเม็ด สกอร์รวม 3-0 นะ ราชบุรีแบบว่าไม่ได้เกิดครับ
มั่นใจ โอเค
แน่นอน
เจอกัน
เดลุยยังไงครับจังหวะนี้สับหลอกโอ้โหปานโอ้
ตอนนี้นะคะทุกคนคนเริ่มมากันเยอะมาก ไม่ใช่เริ่มสิ ฉันคิดว่าที่มันดูเหมือนอาจจะโล่งตอนแรกเพราะว่าแบบสนามใหญ่มากจริงนะคะ แต่ว่าที่จริงเนี่ยแฟนๆมาเยอะมากเลยทีเดียว
เอ้ยยังไงครับเอ้ยจาน เอ้ยยังไงครับเอ้ยจาน โอ้
จบครึ่งพักครึ่งแล้วนะคะ ครึ่งแรก อะไรนะทำนายว่าอะไรนะ
ทำนายว่าตอนแรกเนี่ย ทรูแบงค็อก 2-0นะฮะแต่ว่า 0-0 นะเสมอครับผิดคาดแต่ว่าตามคาดก็คือ
0-0 อยู่
แบงคอกก็ครองบอลเยอะกว่ามีโอกาสเข้าทำเยอะกว่าแต่ว่าจังหวะที่ cross บอลเข้ามาของแบ็คสองข้างก็คือยังไม่แม่นเท่าไหร่ฮะจังหวะนี้ก็คือยัง cross ออกไปทางไหนก็ไม่รู้นะฮะไม่เจอไม่นัดเจอกันไม่มีจุดนัดหมายกันเลยนะฮะแล้วก็
ใช่
ที่
หลุดออกไปก็แบบ
น่าจะต้อง จังหวะหลุดเดียวนะฮะก็ยังทำได้ไม่ดียังไม่ชัวร์เท่าไหร่แล้วก็ ควรจะขยับมากกว่านี้นะฮะส่วนราชบุรีนะครับคือช่วง 40 นาทีแรกก็คือโอกาสเข้าที่นับได้คือครั้งเดียว หลุดมา
ที่ได้ยิง
เพราะว่านอกนั้นไปจ่ายเสียจ่ายพลาดจ่ายติดอย่างนี้ฮะแต่ว่า5 นาทีหลังสุดท้ายคือมีโอกาสได้ลุ้นบ้างแต่ก็ยังกลับมาแบบเหมือนเดิมก็คือให้ทรูแบงค็อกครองบอลทรูแบงค็อกก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องปรับก็อยู่ที่โค้ชแล้วครับ
คิดว่าเดี๋ยวครึ่งหลังก็ต้องน่าจะมีการแก้เกมกันแหละ อาจจะสนุกขึ้นค่ะ จบเกมแล้วค่ะ เป็นไงคะที่ทำนายไว้
0-0
0-0ไม่มีประตูเกิดขึ้นเลย
ตั้งแต่ไปดูมายังไม่ชนะเลย
ตั้งแต่ไปดูมา
ทีมเจ้าบ้าน
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราตัวซวยนะ
เราต้องเชียร์ต่อไปเราเชียร์ในทีมเจ้าบ้านเราก็ต้องเชียร์ให้ชนะ
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เกมนี้ที่จริงก็เรียกได้ว่า True Bangkok ก็บุกอยู่แทบจะตลอดทั้งเกมเนาะ แต่ว่าเหมือนมันยังแบบทำประตูไม่ได้ แล้วก็ฝั่งราชบุรีเองเขาก็ เกมรับเหนียวแน่นอยู่เหมือนกัน ไปตรงไหนก็เต็มไปหมดเลย นี่นะคะ เกมจบไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ยังมีสปิริตนักกีฬานะคะ รวมถึงกองเชียร์ด้วย น่ารักมากๆค่ะ ค่ะ ก็จบกัน สำหรับเกมในวันนี้นะคะ เสมอกันไป 0-0 นะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ subscribe ช่อง แล้วก็ฝากแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับครั้งหน้านี่เราจะไปที่สนามไหนก็ฝากติดตามนะคะ บ๊ายบาย